สวัสดีตอนเช้าๆครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9:14 น.นะครับเป็นวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับทุกคน ก็ผมได้ไปรับสินค้ามาแล้วนะครับอยู่ที่เกาะ อยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับทุกคนปลายทางของเราอยู่ที่เกาะจันทร์ชลบุรีนะครับวันนี้ ก็เป็นงานของพี่เล็กตู้ทึบออนทัวร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ถนนสุวินทวงศ์ครับทุกคนมุ่งหน้าตัวเมืองฉะเชิงเทราครับ ก็สินค้า 45 ลังนะครับ ฝนตกด้วยครับวันนี้ ก็จะเดินทางลำบากหน่อยนะครับผม พี่ๆท่านใดที่ว่าเดินทางก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับทุกคน ค่อยๆไปนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับผม ก็เดี๋ยวยืนพื้นสัก65ครับไปเรื่อยๆครับทุกคนเพราะว่างานลงก่อนเที่ยงเหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่งทั้งหมด73กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับผม ก็น่าจะถึงลูกค้าประมาณ10โมง11โมงประมาณนี้ครับทุกคน ก็จะวิ่งเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับมุ่งหน้าอำเภอพนัสนิคมนะครับแล้วก็ซ้ายออกถนน331นะครับมุ่งหน้าอำเภอสัตหีบนะครับ จากฉะเชิงเทราชลบุรีตอนไปเลี้ยวขวาลาดกระบัง ก็เลี้ยวขวาไฟแดงนี้ไปถนนคลองหลวงแพ่งนะครับมุ่งหน้าลาดกระบังครับทุกคน ก็ฝนตกแต่เช้าแล้วครับ บางประกงก็ตกลงเม็ดปล่อยๆนะครับเมื่อเช้าตอนผมออกมา ก็ใช้เวลาขึ้นของไม่นานครับงานนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับรวมรอเอกสารรวมอะไรทุกอย่างนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปจาก บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ไปส่งงานให้ลูกค้าที่เกาะจันทร์ชลบุรีให้ได้รับชมกันนะครับ การเดินทางนะครับ ของกระบะตู้ทึบนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับทุกคน ก็ชิดซ้ายกับรถครับ ตรงไปชลบุรีฉะเชิงเทราบางปะกงนะครับ ทุกคนวิ่งตรงไป มุ่งหน้าอำเภอบางปะกงนะครับ ก็ทางกลับบ้านเราครับทางนี้ ก็ผมจะซ้ายเข้าตัวเมืองนะครับ หรือว่าเราจะตรงไปก็ได้ครับ แล้วก็ไปออก304อีกทีหนึ่งครับทุกคน ผมว่ามันอ้อม ผมวิ่งเข้าตัวเมืองง่ายกว่านะครับ เกาะจันทร์ในวันที่ฝนตก ก็ตกแรงก็ไม่เท่าไหร่ครับ ตก โปรยๆถนนเปียกๆนี่ พารถลื่นได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่ากระบะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ ถ้าเป็นพวกรถใหญ่รถเทรลเลอร์รถ10 ล้ออะไรอย่างนี้ เขาไม่วิ่งเร็วกันหรอกครับ ก็จะวิ่งช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่เลนกลางไปเลยครับผม เพราะซ้ายมันจะมีรถจอดนะครับ ขวามันจะมียูเทิร์นเยอะนะครับ วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าก่อน ข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกงตรงวัดหลวงพ่อโสธรเราต้องชิดขวานะครับทุกคน เพราะงั้นไม่ขึ้นสะพานไม่ได้นะครับ ห้ามรถบรรทุกตั้งแต่6 ล้อขึ้นไป เดินรถเข้าเขตเทศบาล ห้าม10 ล้อขึ้นไปขึ้นบนสะพานเฉลิมพระเกียรติ เลี้ยวขวาวัดโสธรครับผม ก็สินค้ารอบนี้ 420 โลครับทุกคน 25 โล 425 โล ก็ถือว่าไม่หนักครับ วิ่งสบายสบายครับผม ผมก็จะวิ่งเส้นนี้ยิงตรงเข้าพนัสเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับ เพราะวิ่งตรงยาวๆนะครับ มุ่งหน้าตามป้ายพนัสนิคมเลยนะครับทุกคน เพราะว่าข้ามสะพานไปมันจะมีไฟแดงสี่แยกไฟแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ เลี้ยวขวาไปทางถนนสิริโสธรมุ่งหน้าอำเภอบางปะกงนะครับ ก็เรายิงตรงเข้าไปเลย ก็จะไปเลี้ยวซ้ายอีกทีออกถนนหมายเลข 331 มุ่งหน้าอำเภอสัตหีบนะครับผม ก็มันไปได้หลายทางครับเกาะจันทร์แต่ว่าผมจะเลือกทางที่ว่ามันวิ่งใกล้ๆนะครับ ไม่อ้อมนะครับ ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำไปเลยครับ ก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายครับ ออกถนน หมายเลข 3304 นะครับทุกคน ก็รอบที่แล้วผมเลี้ยวซ้ายมาพักหนึ่งเจอขนส่งครับทุกคนขนส่งตั้งนะครับเส้นนี้ แต่ดีอย่างครับไม่เรียกกระบะไม่เรียกรถเล็กนะครับ เรียกแต่รถใหญ่นะครับ6 ล้อรถดำเนี่ย เทรลเลอร์นะครับ ก็จะวิ่งหมายเลขถนนมา 3304 ครับ ถนนหมายเลข 3304 มุ่งหน้าถนนหมายเลข 331 นะครับ เดี๋ยวลงซ้ายนะครับ รถเก๋งจะแซงนะครับทุกคน ก็แปลงยาว 20 กิโลครับ ก็ถนนเส้นนี้ค่อนข้างดีอยู่ครับทุกคนวิ่งซ้ายได้นะครับ จะมีบางเส้นที่ว่าวิ่งไม่ได้จริงๆนะครับ ก็บางนาตราดก็วิ่งได้นะทุกคน แต่ว่ามันจะวิ่งได้เป็นบางช่วงครับ บางช่วงนี่ซ้ายไม่ได้จริงๆครับ แต่ถ้าเราวิ่งเลนขวาเราก็วิ่งความเร็วให้มันสัมพันธ์กับรถคันหน้านะครับ อย่างคันหน้าวิ่ง 70 เราก็ต้องวิ่ง 70 คันหน้าวิ่ง 80 เราก็ต้องวิ่ง 80 นะครับ ดูทุ่งนาทุกคน เขียวขจีเลยครับ ก็ใช้เวลาเดินทางออกมาจากโรงงาน 48 นาทีแล้วครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมกำลังจะเลี้ยวขวาออกถนนหมายเลข 331 มุ่งหน้าอำเภอสัตหีบนะครับ ก็ซ้ายไปอำเภอกบินทร์บุรีครับทุกคน ก็เรามารอบที่แล้วไม่มีไฟแดงนะครับ ตรงนี้ไฟแดงกระพริบ แต่มารอบนี้มีไฟแดงแล้วครับผม ก็ตอนนี้ 10 โมง 1 นาทีครับ เลี้ยวขวาออกตามป้ายอำเภอสัตหีบครับทุกคน เกาะโพธิ์ 21 กิโล อำเภอสัตหีบ 108 กิโล อันนี้น่าจะเป็นแผ่นปูนครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรี เฮ้ยทำไมมัวจังอะ อ๋อได้อยู่ ก็ตรงไปอีก 13 กิโลเมตรครับทุกคน นี่เขาขายอะไร ข้าวกล่อง โอ้ ออกขวานะ ไม่มีรถหลังมานะครับ ซ้ายทางไม่ค่อยดีครับผมแถวเนี้ย แต่ว่าถ้ามีรถหลังมาผมก็ต้องหลบนะครับ เพื่อให้เขาไปก่อนนะครับ เขาเร็วกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมเลี้ยวซ้ายออกจากถนนหมายเลข331แล้วครับทุกคน ก็กำลังจะเข้าใน ตัวเกาะจันทร์นะครับ กิ่งอำเภอเกาะจันทร์ตรงไปนะก็เข้าฝั่งนี้ลองดูครับทุกคน ก็คลิปที่แล้วเราเลยไปเราไปเข้าฝั่งโน้นนะครับเลยไปอีกนิดนึงมันจะมีทางเข้าหนึ่งนะทุกคนมันเข้าได้หลายทางนะครับ ก็เข้าฝั่งโน้นผมว่าทางมันแคบนะครับเข้าตรงซอยวัดท่าบุญมีทุกคน คลิปนี้เลยลองเข้าทางนี้ดูครับ ทำไมทางมันคมจัง อ๋อ ผมนึกออกแล้วผมเคยเอางานลาลามูฟมาส่งอยู่ ผมมาทางนี้แหละวันนั้นมาถึงนี่2 ทุ่มอ่ะ แล้วก็ไฟไม่มีด้วย จากนี่ไปอ่ะ มืดตึ๊บอ่ะทุกคน ผมมาจากนวลจันทร์นะครับวันนั้นอ่ะเขตรามอินทรา เอา เป็นไอ้กระปุก พลาสติกนะครับที่ว่าเป็นกระถางต้นไม้พลาสติกอะมาวันนั้นอะ มาถึงนี่2 ทุ่ม เพราะว่าจากตรงเนี้ยไปเลยหมู่บ้านนี้ไปมันจะไม่มีไฟทางแล้วนะครับแล้วก็จะไม่มีบ้านคนด้วยมันจะเปลี่ยว ผมโคตรกลัวเลยวันนั้นน่ะไม่รู้กลัวอะไรนะ แต่ทางหลักมันก็มีอยู่ครับทางที่ว่าเข้าเกาะจันทร์นะ มันอยู่จะเลยไปแล้วติดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับแต่ว่ามันจะอ้อมนะครับ แต่ว่าถ้าผมรู้วันนั้นนะผมยอมอ้อมดีกว่านะครับ สี่แยกทุกคน ก็ตาม GPS บอกว่าอีก 4.2 กิโลเมตรให้เลี้ยวขวานะครับโอ้ถนนไม่ดี เข้าทางวัดท่าบุญมีดีกว่าครับ ซอยแคบก็จริงนะครับ แต่ว่าถนนดีกว่านี้อยู่ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะถึงลูกค้าปลายทางแล้วครับทุกคน เป็นเวลา 10:35 นะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ก็วิ่งยืนพื้น 65 70 นะครับ ก็ทางที่เข้ามาเมื่อกี้ให้วิ่งผ่านตัวอำเภอกิ่งเกาะจันทร์นะครับ ให้วิ่งผ่าน กิ่งอำเภอเกาะจันทร์นะครับ ช่วย ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อย ทำไมเงียบเหงาจังเลยวันนี้อ๋อมีรถมาลงอยู่ครับทุกคน ก็ลงของให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ บางปะกงก็วันนี้น่าจะวิ่งเที่ยวเดียวครับทุกคน น่าจะไม่มีงาน ดูสภาพรถดีครับ เละครับ ไปหาล้างรถนอนดีกว่ามั้ง ก็ถ้ามันตกแรงมันก็จะไม่เปื้อนเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่ามันตกลงเม็ดพอถนนเปียกนะครับ ก็เลยจะเลอะหน่อยครับผม ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆพี่ๆเดินทางจาก บางน้ำเปรี้ยวนะครับ มาส่งงานให้ลูกค้าที่เกาะจันทร์ชลบุรีนะครับ ก็เป็นคลิปการเดินทางการทำงานของกระบะตู้ทึบนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ